ครับบรรยากาศช่วงเช้า บริเวณวัด พุทธาราม เมืองบูเดนประเทศสวีเดน ตอนนี้สโนว์หรือว่าหิมะก็กำลัง ตกลงมา สามวันสามคืนวันนี้ก็เข้าวันที่สี่ นะ สี่วัน ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะ ก็จะเห็นสาย หิมะ โปรยปลายเข้ามา ทางเข้าก็ ก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะ ก็มีรถมาเกตไปแล้วแต่ว่าก็พอตกมาก็ ก็จะเริ่มหนาขึ้นนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ ติดลบ ในช่วงเช้า นะก็จะเห็น นะ ท้องฟ้าก็จะครึมมองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมด นะครับ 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 นี่โอ้ บางทีจะมีลมพัดมาก็จะ หิมะก็จะหมุนนะ นะก็ขอความสุข นะ สวัสดีนะ นะจงมีแก่ท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน